สวัสดีครับ FC ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะคุณผู้ชมเซลต้นนะครับพามาอยู่กับเจ้าคอกซิ่งกันอีกแล้วนะฮะต้องบอกว่าเจ้าคอกซิ่งคันนี้นะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับราคารถจำกันได้แล้วใช่ไหม612,000 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยราคาจะถูกลง 7,000 บาทนะครับคุณผู้ชมก็คันนี้เป็นของลูกค้าอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ทำสเต็ป เขาเรียกว่าอะไรสเต็ปชุดใหญ่แบบเริ่มต้นเลยที่แบบว่าจัดชุดปกติแล้ววิ่ง 5 ตันได้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเซลต้นพาไปดูกันว่าเจ้าคันนี้นะครับแต่งอะไรยังไงลงไปบ้างนะครับต้องบอกว่าสีบรอนซ์เงินก็เป็นอีกหนึ่งสีที่แบบว่าขายดีนะครับแล้วก็เป็นสีลูไซส์ที่ดูแลง่ายไปนี่แหละครับสำหรับสีบรอนซ์เงินก็จะออกสไตล์ clean clean นิดนึงนะเผื่อใครชอบแบบสไตล์ clean clean นี่ต้องบรอนซ์เงินนะครับอันนี้กระจังหน้านะครับเป็นโทนสีดำตัดเทาซึ่งเป็นกระจังหน้าเดิมโรงงาน นะครับโลโก้อีซูซุชุบโครเมียมแล้วก็ไฟหน้า multi-reflector หรือหลอดฮาโลเจนแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับเป็นไง สวยไหม นะครับสวยไหมฮะด้วยสีสันเนาะที่มันกลมกลืนกับพวกคอกต่างๆนะครับมันดูแบบ clean clean ดีต้องบอกว่าใครที่เป็นสาวกสาย clean ดูแบบเรียบๆนะฮะสีไม่เบื่อนะต่อให้วันหนึ่งผ่านไปสัก10 ปีสีนี้ก็ยังดูสวยอยู่นี่ต้องยอมเขาเลยครับบรอนซ์เงินนะ สำหรับล้อแม็กนะฮะคันนี้ลูกค้านะครับใช้เป็นตัว RE 30 8.5 นิ้วนะครับซึ่ง 8.5 นิ้วเนี่ยต้องบอกว่าเขามีข้อดีอย่างนะสำหรับรถคอกเนี่ย ถ้าเรายิ่งใส่แม็กกว้างอาการเลื้อยเวลาที่เจอร่องถนนจะเยอะ นะครับแต่ถ้าใส่แม็กหน้าแคบนะครับอาการจะน้อย ผมไม่สามารถบอกได้ว่าจะหายไปหมดหรือเปล่าแต่บางทีก็รู้สึกว่าอาจจะมีบ้างแต่นิดหน่อยแต่ถือว่าคือไม่ได้ขับแล้วรู้สึกว่ามันเลื้อยเยอะนะครับผมว่า 8.5 เนี่ยดีมากกำลังดีสำหรับแม็กขอบ18 นะหรือว่าถ้าใครได้แคบกว่านี้อีกก็น่าจะดีกว่าแต่ยังไม่เคยลองผมลองแค่ต่ำสุดที่ 8.5 นะครับอันนี้ก็ถือว่าขับดีและดีมากเลยนะครับคันนี้ใช้เป็นน็อตเดิมนะครับเพื่อความแข็งแรงเนาะมีปลอกกันสั่นมาให้ตรงกลางเห็นไหมที่เป็นขอบสีเงินๆนะครับตรงนี้แล้วก็ใส่ครอบดิสสีน้ำเงินนะครับ ส่วนการโหลดนะครับเป็นโหลด strut ปรับเกลียวนะฮะคุณผู้ชมก็จะห่างจากฝ่ามือประมาณสัก1ฝ่ามือ นะครับสำหรับซุ้มล้อกับยาง นะครับทรงนี้นะครับน่าจะต่ำกว่าหลังนิดหน่อย อาจจะดูคร่าวๆด้วยสายตาสักประมาณนิ้วหรือนิ้วครึ่ง นะครับที่ด้านหน้าต่ำกว่าด้านหลัง นะฮะแต่ว่าเวลารถบรรทุกแล้วใช่ไหมหลังมันจะกดเดี๋ยวหน้ามันจะลอยมันก็จะดูเสมอกันแต่คันนี้นะครับเราย้ายหูแหนบ5ให้แต่ไม่ได้ทำทรงย่อนะ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากทำทรงย่อผมก็ทำให้ได้นะครับหน้าข้างหลังก็จะเสมอกันนะครับ อันนี้ตัวคอกนะฮะเป็นงานช่างบึ้งราชบุรีนะครับ นี่คอกช่างบึ้งราชบุรีนะครับก็จะเป็นคอกเหล็กแซมเลดแป๊บประปาน้ำเงินนะครับ หัวเลดเห็นไหม สวยไหมตรงเนี้ยหัวลวดลายจะเป็นเลสหมดเลยนะครับแต่ว่าตรงที่วางของ ตรงนี้ที่เอาไว้รับน้ำหนักจะเป็นแป๊บประปา นะครับนี่เป็นแป๊บประปา แข็งแรงนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับด้านข้างนะครับตรงนี้ก็สำคัญนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่จะรับแรงบิดสินค้าที่เราเรียงขึ้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นแป๊บประปาเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคันนี้ก็จะสูงอยู่ที่10ชั้นครึ่งนะครับลองนับดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ชั้นครึ่งนะครับหรือ1เมตร35นะครับในชุดคอกที่ใส่ให้ลูกค้าสำหรับ10ชั้นครึ่งก็จะมีเหล็กสับท้ายนี่ครับ ทั้งหมด4ตัว นะครับเหล็กสับท้าย4ตัวมีกรล็อกฝาท้ายสแตนเลสมีโซ่คล้องไว้ดึงกระบะเวลาที่ขึ้นของ นะครับมีมาให้เรียบร้อยหมดเลยอย่างคันนี้ของเดิมก็คืนหมดนะครับส่วนใหญ่เซลล์ต้นจะ turn แค่ล้อ นะครับจะ turn แค่ล้อเพราะเพลาเนี่ยจะไม่ได้ turn เพราะว่าเขาซื้อถูกครับเก็บไว้ดีกว่าเนาะเผื่อวันนึงแบบเราอยากทำกับเดิมหรือว่ามีคนหาซื้อที่ได้ราคาสูงกว่านะครับเขาซื้อถูกจริงๆนะครับแต่ไม่ได้ถูกเพราะร้านซื้อนะเพราะผมเห็นในกลุ่มเน็ตเขาก็ขายกันราคานั้นจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าร้านทับซื้อถูกนะเขาก็รับซื้อตามราคากลางแต่ว่าราคาตามลูกค้าดูก็ได้เวลาตามกลุ่มขายราคาถูกมาก ตัวล้อนะครับเป็นแม็ก Lenso นะครับ1แม็ก Lenso Giant สีน้ำตาลซึ่งก็เป็นลาย ก้านคู่แบบเดียวกับด้านหน้าคล้ายๆกันนะฮะคล้ายๆกัน ใช้ยางมิชลินครับ XCD 2นะครับซึ่งเป็นยางบรรทุกเฉพาะเลยนะครับต้องบอกว่าคนเล่นรถคอกก็จะนิยม ยี่ห้อนี้มาก นะครับ นี่ครับสวยไหม นะครับแล้วก็นี่มีย้ายหูแหนบหน้าเห็นไหมครับย้ายหูแหนบหน้าขึ้น1นิ้วเพื่อให้ด้านหน้าของแหนบครับมันติดพื้นน้อยที่สุดมันใกล้พื้นน้อยที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดยิ่งแหนบใกล้พื้นมากเนี่ยเวลาลงหน้าดินน่ะมันจะติดมีโอกาสติดหรือขึ้นลูกระนาดอันนี้ก็ขยับขึ้นนะครับพอขยับขึ้นปุ๊บ แหนบมันเชิดขึ้น ความสูงของตัวรถก็จะลดลงมาด้วยนะครับก็เหมือนโหลดไปด้วยในตัว นะครับ มีดามกระบะบนล่างให้เรียบร้อยนี่ฮะ ดามบนล่างให้เรียบร้อยแต่ด้านบนตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นแล้วเพราะว่ากระบะ liner เขาคุมไปเรียบร้อยนะครับดามกระบะเรียบร้อยหมด พร้อมใช้งานนะครับป้องกันกระบะฉีก นะครับ คันนี้นะครับเป็นตรงเตงบูทเหล็กนะครับขนาดความสูงมาตรฐานก็คือความสูงเท่าเดิม เท่าๆกับของเดิมที่โรงงานมาเพราะว่าลูกค้าไม่อยากให้เตี้ยมากนะครับมีชุดโช้คไขว้นะครับ Profender แหนบบรรทุก20มิลนะครับใส่ไปข้างละ5ตัวสำหรับแบบนี้ก็บรรทุก 4-5 ตันได้นะครับแล้วก็มีสกีมาให้เรียบร้อยหมด นะครับทำสกีให้เรียบร้อยก็ถือว่า ครบนะถือว่าครบเลยนะครับสำหรับสเต็ปที่จะเอาไปวิ่งบรรทุกนะผมว่าครบแล้ว ก็มีคอกมีดามกระบะบนล่างมีเพลาลอยมีแหนบมีโช้คไขว้มีสกี มีล้อบรรทุกหลังล้อหน้านะครับซึ่งต้องบอกงี้นะครับคุณผู้ชมใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วกำลังจะตัดสินใจ อยากซื้อกับเซลล์ต้นบ้าง สมมุตินะฮะ ผมจะบอกงี้ครับอุปกรณ์ทุกอย่างที่เห็นนะตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกได้เองหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นล้อหน้าล้อหลังอยากได้เป็นแม็กอยากได้เป็นกระทะเพลาอยากได้ยี่ห้อไหนเลือกได้หมดแต่ที่เห็นหลายๆคลิปอ่ะคือเวลาที่ผมลงมันก็คล้ายๆกันทุกคันไม่ใช่เพราะผมเลือกเองนะต้องบอกว่าบางทีลูกค้าแบบว่า อ่ะผมอยากได้ตามคันนี้ครับเซลล์ต้น มันก็เลยคล้ายๆกันนะครับแต่ถ้าเรามีสเปคที่เราชอบมีล้อที่เราชอบนะครับเราเลือกเองได้เลยนะครับเนาะ นะครับนี่ อย่างคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วติดฟิล์ม จานรองมือเปิดเรียบร้อยนะครับ นี่ภายในก็จะลักษณะหน้าตาแบบนี้อันนี้ภายในเดิมๆนะฮะไม่ได้มีการเปลี่ยนจอแต่อย่างใดกุญแจก็ยังเป็นลักษณะแบบเดิมอยู่นะครับสำหรับรถตอนเดียวแบบนี้ก็จะมีวิทยุ1ดินมาให้ นะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงนะครับฝั่งคนขับฝั่งคนนั่งไฟฟ้าหมดนะครับกระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้าได้นะครับก็สะดวกสบายมากขึ้นนะครับเวลาใช้งานก็ปลอดภัยด้วยเวลาจะปรับเวลาจะอะไรก็สะดวกนะครับเนาะฝากด้วยละกันนะคุณผู้ชมเซลต้นก็อยู่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอพิมายนะครับผมก็ตอนนี้ดาวอยู่ประมาณ 20,000 ก็รับรถได้แล้วนะฮะได้ทุกอาชีพเลยทำอาชีพอะไรอยู่ก็มาปรึกษากันนะครับเดี๋ยวผมให้ คำปรึกษากับทุกท่านอีกทีหนึ่งเนาะโอเคครับผมยังไงก็ฝากด้วยละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ